สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผู้ไกลไปไกลมาผู้ตีลังกาผ่านช่องนี้ช่องยามี Channel ครับบ่แม่นช่องยามีปากปลาแดกแต่ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายในการบอกตัวเลขบอกแนวทางนะครับผมมีลอตเตอรี่อยู่ปึกหนึ่งนะครับ ปึกหนึ่งนี่ก็ประมาณโอ้ประมาณเก้าสามสิบใบพุ่นบ่ นะครับหรือร้อยใบบุนี่ก็ได้แต่ว่าตัวเลขเนี่ย ตัวเลขมีอยู่ สี่ชุดนะครับสามตัวอยู่สองชุดสองตัวอีกสองชุดนะครับมีตัวเลขอยู่สี่ชุดนะครับอ่ะ เมื่อวันนั้นผมไปวัดมานะครับพอดีหลวงพ่อเพิ่นให้มาผมก็เลยมาแบ่งปันในงวดที่เจ็ดเพิ่นละเด้นะครับเข้าบนเข้าล่างเข้าสามตัวตรง เออ หลายๆคนก็ เห็นไปแล้วที่ผมไปวัดถ้ำ แสงธรรมนะครับอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นตอนไลฟ์สดก็เห็นเลขแล้วละหาลางคนก็บ่เห็นสัญญาณมันบ่ดีนะมือถัดมาก็ลงคลิปไว้ให้นะครับให้เบิ่งหลายรอบอยู่หาลางคนก็บ่เห็นมื้อนี้มาย้ำอีกคลิปที่สี่นะครับคลิปที่สี่ของ อ่าช่องยามีฮี ช่องยามีฮีปากไปแดกช่องยามีฮี Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมเอามา เป็นแนวทางเอาตัวเลขมาหลังจากนี้จะบ่มีคลิปหวยนะครับจะเป็นคลิปกินเที่ยวเล่นแล้วก็การลงทุนการหาเงินเดี๋ยวผมสิพาหาเงินแบบง่ายๆแบบบำนาญข้าราชการนะมีเงินทุกเดือนนะครับอ่ะ อันนี้คือตัวเลขที่ผมได้มานะครับเขียนเรียบร้อยแล้ว นะครับเขียนเรียบร้อยยกให้เบิ่งเลยได้มาตัวนี้สองเจ็ดแปดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สามตัวชุดหนึ่งผมก็เลยมาตัดให้ มาตัดให้สองเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สามตัวสาม แปดเก้า อันนี้อันนี้จริงๆก็ตัดเป็นชุดเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้มักสามแปดสามเก้านะครับเดี๋ยวมาเบิ่งลอตเตอรี่บัดที่เนี่ย อ่า ลอตเตอรี่เด้อลอตเตอรี่มันก็สิหลายในจักหน่อยนะครับ อันนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเบิ่งแต่สามตัวท้ายเด้อพี่น้องเด้อสามตัวท้ายนะครับหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับ อ่ะ หนึ่งแปดเจ็ด อันนี้สองเจ็ดหนึ่งนะครับ สองเจ็ดหนึ่ง ตัวที่บล็อกไก่กันเอาไว้ซะก่อน นะครับ เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ แปดสองเจ็ดนะครับเห็นว่ามันอยู่ในสี่ตัวเลขเนี่ยแปดสองเจ็ด นะ สองแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ตัวเลขว่าหลายเด้ หักมันกลับไปกลับมาซื่อๆเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยได้ ห้าหนึ่งเก้ามันออกหนึ่งห้าเก้าเด้นะ อ่ะหนึ่งเจ็ดแปดนะครับอันนี้เจ็ดแปดนะสามแปด สามเก้านะครับ อันนี้เจ็ดแปดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดแปดนะฮะ หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ หนึ่งแปดเจ็ด บ่ได้ซื้อศูนย์ศูนย์หกเก้าเก้าเด้ซื้อแค่บ่กี่ชุดเองสมมติซื้อแต่ตัวเดียวกัน ซื้อศูนย์ศูนย์หกเก้าเก้าได้ขาดทุนนะครับเด้อนะครับอ่ะ หนึ่งสองเจ็ดก็จะประมาณนี้ครับตัวเลขบ่ได้ไกลกันเจ็ดแปดหนึ่งกระซับไปซับมาสองแปดหนึ่งนะครับ อ่าสามแปดนะครับ นะสามแปดสามเก้าเห็นปะ สามแปดสามเก้าจบเลยนะครับตัวเลขมีประมาณนี้แหละ อ่าสองชุดสามชุดนี่แหละครับ นะ อ่ะบอกกันไว้ก่อนครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ทำคลิปหวยของช่อง Ya Me Hey นะครับช่องช่อง Ya Me Hey หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบว่า พาไปเล่นไปลอง <coughs> ผมได้ศึกษาการหาเงินแบบ บำนาญหรือกองทุนนะครับกองทุนหุ้นกองทุน pamm การเทรดหุ้นการ เบิ่งเหรียญคริปโตนะครับบ่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ก็ดีนะครับเหรียญ ดิจิตอลนะครับ เกือบหนึ่งปีที่ผมศึกษามาศึกษาอย่างเดียวดิอ่านอย่างเดียวนะครับถามผู้รู้ไปนำผู้รู้ นะครับให้เพิ่นมาสอนนะครับ อันนี้ลงทุนศึกษาอย่างเต็มที่แต่ผมได้ลงมือทำเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับผลปรากฏว่า มีรายได้แบบบำนาญ เออบ่ต้องเฮ็ดอีหยังคือลงทุนเที่ยเดียวนะครับ ลงทุนเที่ยเดียวแล้วก็เฮา อ่ามีบริษัทโบรกเกอร์มีเทรดเดอร์นะครับปันผลให้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้บ่แม่นเครือบ่แม่นแบบว่าบ่ได้กินหัวคิวหรือว่า ซักส่วนมาเป็นแบบแซ่ลูกโซ่จังซั่นบ่แม่นเด้นะครับบ่แม่นมันนี่เกมนะครับอันนี้ศึกษามาอย่างดีเฮาเบิ่งโบโกเบิ่งบัญชีหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ทางธนาคาร ยู โอ บี เป็นคนรองรับเงินต้นบ่สูญหายที่ลงไปนะครับถ้าผู้ใดสนอกสนใจก็จังมาคุยกันหลังไมค์นะครับรายได้จะอยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะผู้ใดอยาก มีรายได้ก็หาเบิ่งกองทุน pamm หรือว่าหาเบิ่งข้อมูลอื่นๆถ้าอยากมีรายได้คือสอบถามผมก็ได้แต่ผมแนะนำให้นะครับเฮ็ดบ่เฮ็ดนี่ก็เรื่องของเจ้านะครับแต่ข่อยนี่มีรายได้ของข่อยก็พอแล้วนะผู้อื่นมีบ่มีก็สร้างแล้วถ้าสนใจก็จังมาโสกันสนอกว่านะหลังจากนี้ก็สิมุ่งไปทางการหาเงินการทำคลิปกินเที่ยวเล่นนะครับช่องหวยก็สิอยู่ไปทาง ช่องยะมีฮีปากประแดกนะครับช่างนั้นก็สิเป็น ตัวเลขแนวทางอย่างเดียวทั้งนี้ก็สิเป็นแบบว่า อ่าการไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์นะฮะเดี๋ยวผมสิว่าหาเงิน เดือนเดือนหนึ่งปีปีหนึ่งเฮาเอาเงินไปลงทุนซื้อเลขบ่ฮู้ว่ากี่บาทแต่ว่าถ้าเอาเงินมาลงทุนกอง pamm สมมติ อ่า สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นเฮาจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ลงทุนนะครับเฮ็ดจังไดเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าสู่ฟังนะครับว่าผมเฮ็ดจังไดจังสิได้มีเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับโดยที่เขาบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วมีคนเทรดมีคนจัดการมีคนบริหาร นะฮะ หลังจากนี้จะเป็นคลิปแนวทางความรู้หาเงินเอาละ เลี้ยงตัวเลขไปพ้อกันที่ช่อง Ya Me Hey ปากปลาแดกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้ทำไว้นะครับหวังว่ามันจะถูกหวังว่ามันจะเป็นแนวทางที่ให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีก้อย เออ จังใดก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแน่ละเออ งวดละหวยงวดละ สามพัน ห้าพัน หมื่นพู้นแล้วนี่นะครับแต่ว่าเฮา มันสิกุ้มทุนบ่ถ้าบ่กุ้มทุน เอาเงินไปลงทุนกอง pamm เฮาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน นะ โดยที่เฮารอปันผลสิ้นเดือนอย่างเดียว เงินต้นบ่เสีย นะครับ อืมบ่แม่นมันนี่เกมบ่แม่นแชร์ลูกโซ่ นะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังถ้าผู้ใดสนใจก็จังทักทายสอบถามกันเข้ามาที่หลังนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณ เอฟ ซี เกือบ สี่แสน คนที่ติดตามช่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังว่าจะเจอท่านมารับชมคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายให้เบิ่งเด้อตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ ไอ บี นะครับเป็นนักเทรดเดอร์เป็นผู้ลงทุนเป็นนักลงทุนแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ